สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆกับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าอาจารย์โอเล่ยานสัมผัสทำนายดวงจะเกิดภัยธรณีพิบัติครั้งใหญ่ในอีก7 เดือน อาจารย์โอเล่ยานสัมผัสทำนายดวงสุดน่ากลัวอีก7 เดือนข้างหน้านั้นจะเกิดภัยธรณีพิบัติครั้งใหญ่ ฆ่าชีวิตมนุษย์เรือนแสน ย้อนคำทำนายอาจารย์โอเล่ยานสัมผัสหลังเคยพยากรณ์ว่าจะมีบุคคลสำคัญระดับโลกจากไปถึง3 คนพร้อมเกิดภัยธรณีพิบัติครั้งใหญ่ฆ่าชีวิตมนุษย์เรือนแสน จากกรณีคำทำนายของอาจารย์โอเล่ยานสัมผัสนักพยากรณ์ดวงชะตาชื่อดังที่ก่อนหน้านี้ออกมาพยากรณ์ว่าจะมีคนสำคัญระดับโลกจากไปในช่วงเดือนสิงหาคมก่อนต่อมาหลังจากเดือนสิงหาคมได้ไม่นานก็เกิดข่าวร้ายสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่2สวรรคตด้วยพระชนมายุ 96 พรรษา โดยเพิ่งทรงเฉลิมฉลองครบรอบ 70 ปีในพระราชบัลลังก์ไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมา โดยหนึ่งในคำพยากรณ์ที่หลายคนจับตามองก็คืออีก 7 เดือนข้างหน้าประมาณเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน 2566 นั้นจะเกิดภัยธรณีพิบัติครั้งใหญ่ฆ่าชีวิตมนุษย์เรือนแสนเทียบเท่ากับสึนามิญี่ปุ่นสึนามิภูเก็ตอย่างที่อาจารย์โอเล่ได้พยากรณ์ไว้หรือไม่ และผู้มีชื่อเสียงระดับโลกอีก2 คนที่จะจากไปจะเป็นใครซึ่งเรื่องนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อและวิจารณญาณของแต่ละท่านด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด หมอปลายพายกระซิบหรือภิกษุณีสุทัศนาได้พูดไว้แล้วนะครับดังนี้ กล่าวว่าปี 2566 เป็นช่วงจุดไฟ ดูสิว่าไฟจะลามไปแค่ไหน แต่ปี 2567 ไม่เรียบ เราพูดแค่ปี 66 มีการจุดไฟเผา และคำว่าเผา การเมืองครั้งนี้สนุก เพราะเราจะเห็นกฎหมายใหม่ๆเห็นการทำลายกำแพงใหม่ๆ เกิดขึ้นในการเล่นการเมือง หลวงพี่คิดว่า นักข่าวน่าจะงงเด็กๆที่เรียนนิติศาสตร์รัฐศาสตร์จะมีความสับสนในชีวิตแน่นอนว่าเกิดอะไรขึ้นทำแบบนี้ได้ด้วยหรือ แล้วก็ทำได้ เราจะมีการเลือกตั้งไหมได้ออกเห็นภาพเรากากบาทไหม ภิกษุณีสุทัศนาหรือหมอปลายได้บอกว่าไม่เห็น เราน่ะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงการจับขั้ว การรวมตัวการแยกตัวกันเยอะมาก แต่ยังไง มีนาพฤษภาหลวงพี่ ยังไม่เห็นแก๊ปช่วงนี้ ยังไม่เห็นการขนกล่องขนหีบเลย พยายามถามท่านยมกี่ครั้ง ถามท่านว่าจะได้เลือกไหม ท่านบอกเลือก แต่เลือกเนี่ย จะให้เห็นแต่รูปว่า มีอยู่แค่ห้องวงกลมเป็นแค่คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง เหมือนที่ผ่านๆมาไม่ใช่ประชาชนออกไปกากบาท ฟังแบบนี้ มันจะยุบสภาไหม เคยเห็นภาพว่าที่มีคนมีสีขึ้นมาแทน แต่ว่ามันรู้สึกเหมือนว่าอำนาจของคนเก่าเขาแข็ง แข็งผิดมนุษย์มนา แข็งเกินเหตุ แข็งชนิดที่ว่ามันอะไรขนาดนั้นน่ะ ทำไมเขาถึงทำได้ ทำไมเขาถึงอยู่ต่อได้ ทำไมเขาถึงแหกกฎฉีกกฎได้ขนาดนี้ ดวงเขาแข็ง ยังแข็งแรงต่อเนื่องถึงปี 66 อยู่ใช่หรือไม่ หลวงพี่ตอบว่าใช่ แข็งถึงกลางปีเลย เห็นภาพเขา ดวงน่ะเริ่มตกลงไม่มีเลยเหรอ ปีที่แล้วมีช่วงหนึ่งที่ดวงเขาตกแอกเลยนะ มีคนที่พยายามจะขี่เขาขึ้นมาทำได้นะ เห็นว่ามีคนโดดเด่น ทีนี้น่ะ พอหมดช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ไม่รู้ว่าสุดที่รักของหมอปลายคนเก่าไปทำอะไรมา ดวงเขาน่ะถึง มหัศจรรย์มาก แข็งสุดๆปีนี้ จะเห็นเขาใส่ชุดแบบเต็มยศที่ไม่เคยเห็นเขาใส่มาก่อน เราจะเห็นว่า เขาใหญ่จริง คู่หูเขาไม่มีโอกาสขึ้นมาเลยเหรอ คู่หูเขาน่ะสู้ไม่ได้ ดูพื้นดวง ดูชะตา มันกลายเป็นดวงเขาโดนกด เมื่อก่อนน่ะดวงคู่กัน ส่งเสริม กันให้เจริญรุ่งเรือง แต่ตอนนี้น่ะ กลายเป็นคนหนึ่งขึ้น คนหนึ่งตก ยิ่งต้องเขี่ยไปให้ไกล ยิ่งไกลอีกคนยิ่งปลอดภัย ต้องเป็นขั้วตรงข้ามเลย ความคืบหน้าล่าสุด คำทำนายปี 2566 ผ่าดวงเมืองปี 2566 สุดวิปโยค การเมืองแตกแยก ธุรกิจสีเทาครองเมือง สูญเสียบุคคลสำคัญ เปิดชะตาปีเถาะบ้านเมืองปั่นป่วนร้อนแรงเปลี่ยนฝั่งขั้วอำนาจผู้นำไม่ดีโควิด -19 ยังคงอยู่หมอดูเตือนระวังเรื่องสูญเสียบุคคลสำคัญคอร์รัปชันธุรกิจสีเทาเพียบ หวั่นซ้ำรอยปี 2547 การเมืองป่วนมหาวิปโยค มันมีทั้งดีและไม่ดี ประการแรกพระราหูกำลังโคจรอยู่ตรงราศีเมษจนกระทั่งมาถึงวันที่ 17 ตุลาคม 2566 พระราหูจะให้โทษมากกว่าให้คุณและราหูเกิดมาทับลัคนาเมืองและทับพระอาทิตย์ ซึ่งพระอาทิตย์หมายถึงบุคคลสำคัญเป็นเจ้าเรือนคุณของดวงเมือง ฉะนั้นทำให้พระอาทิตย์หม่นหมองเสียหาย แล้วพระราหูก็ครอบครองครอบงำเมือง ทำให้สิ่งที่ไม่ดี กิจการสีเทาๆหรือผู้มีอิทธิพล จะครอบคลุมชะตาเมือง จนกว่าพระราหูจะย้ายออกไปถึงแม้ว่าราหูจะย้ายออกไปจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีนบ้านเมืองน่าจะค่อยๆดีขึ้น พินโยพงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติกล่าวกับทีมข่าวผู้จัดการออนไลน์ ถึงอนาคตของดวงเมืองประเทศไทยในปี 2566 ที่ถือว่าภาพรวมนั้น ยังคงหนักหน่วงหลายๆเรื่องโดยเฉพาะสถานการณ์ทางการเมืองที่ส่อเค้า ความรุนแรงรวมถึงในด้านของโรคระบาดที่ยังระบาดหนัก ดาวเคราะห์ มีหลายดวง บางดวงก็ให้คุณบางดวงก็ให้โทษแต่สำหรับ พระราหูจะเป็นด้านให้โทษ พระราหูนั้นจะมีวงรอบการโคจร 18 ปีที่จะมาอยู่ในราศีเมษหนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้นเราก็เอา 18 ปีลบ 2565 ก็จะได้ผลลัพธ์เป็นปี 2547 เป็นวงรอบของพระราหูปี 47 ก็เกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้น ทางการเมืองก็ปั่นป่วน วุ่นวายทางด้านภัยพิบัติก็มีเหตุการณ์ทะเลที่ใกล้เกาะสุมาตราทำให้เกิดสึนามิปี 47 ชาวโลกตายเป็นแสนคนไทยตาย 6,000 กว่าและมีการสูญเสียบุคคลสำคัญ เพราะฉะนั้นวงรอบของราหูก็เป็นวงรอบที่กลับมาทับลัคนาเมือง ทับอาทิตย์ในดวงเมืองอีกครั้งหนึ่ง เหตุการณ์พวกนี้มันก็วันๆเวียนมาอีกครั้งหนึ่งความคืบหน้าล่าสุดหมอปลายพรายกระซิบดูดวงประจำเดือนมกราคม 2566 ใครที่เกิด 2 เดือนนี้บอกเลยว่าดวงดีเจ้านายรักแต่อีก 3 เดือนต้องระวังดวงสะดุดโดนหลอกอันตรายจากการเดินทาง เข้าสู่ปีใหม่แล้ว ล่าสุดหมอปลายพรายกระซิบก็ได้พามาเปิดดวงประจำเดือนมกราคม 2566 กันแล้ว โดยเป็นดวงของเดือนเกิด ตามมาเช็คกันว่าเดือนมกราคมนี้คนที่เกิดเดือนไหนจะดวงดี หรือคนที่เกิดเดือนไหนจะต้องระวังเรื่องอะไรกันบ้าง ไปดูกัน คนดวงดีในเดือนนี้คือ คนที่เกิดเดือนมีนาคม เดือนเมษายน เหมาะกับการเริ่มต้น เปิดความรู้ ความสามารถของตัวเอง และหาวิธีในการหาเงินเพิ่ม จะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต เจ้านายรักเมตตา และได้มีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศด้วย วิธีเสริมดวง 1. ไหว้พระธาตุประจำราศีเกิดของตัวเอง 2. ให้อาหารปลา เน้นปลาดุกกับปลาหมอ ปล่อยอย่างละ9ตัว หรือรวมกันให้ได้9ตัว มอบบุญให้องค์เทพประจำตัว และเจ้ากรรมนายเวร คนดวงสะดุดในเดือนนี้ ได้แก่เดือนพฤษภาคม เดือนกรกฎาคม เดือนสิงหาคม เมื่อเห็นช่องทางการทำเงินทำให้เกิดความโลภ เรื่องของการลงทุนอาจจะโดนคนไม่ดีเข้ามาหลอกลวง เสียเวลาไปกับการทุ่มกับสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง เสียเปล่า คนเกิดเดือนสิงหาคมให้ระวังเรื่องของการเดินทางไกล ให้ระวังการขึ้นเขา ลงเขาอาจจะเกิดอันตรายได้ เช็คเรื่องของยานพาหนะให้ดี คนเกิดเดือนกรกฎาคม ให้ระมัดระวังการเดินทางทางน้ำ และเรื่องเกี่ยวกับคำพูด อาจจะทำให้มีปัญหาเยอะ คนเกิดเดือนพฤษภาคม จะเสียเงินกับการโดนหลอกค่อนข้างเยอะ เสียเงินกับเรื่องเละเทะ โดยเปล่าประโยชน์